เดี๋ยวเรากำลังจะไปยังสถานีขนส่งนะคะ เพื่อเดินทางไปจังหวัดพังงา
เราก็ได้ขนข้าวขนของขึ้นแท็กซี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกล่องฟินของเรานะคะ และกระเป๋าเดินทางไปกันเลย
ตอนนี้เราก็ถึงที่ขนส่งสายใต้ใหม่แล้วนะคะ ต้องไปหาแพลตฟอร์มที่ขึ้นรถทัวร์ก่อน ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ หัวฟูมาก ประสบการณ์รถทัวร์ในรอบ 20 ปีนะคะ
หลังจากขึ้นรถทัวร์มานะคะ คุณลุงที่นั่งอยู่ด้านหลังของเราเนี่ยก็เปิดเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์เสียงดังเกือบจะตลอดเวลาเลย โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่านี่คือจุดเริ่มต้นของหายนะบนรถทัวร์นี้ อันที่จริงแล้วการนั่งรถทัวร์ก็ไม่ได้แย่นะคะ เพราะเขาก็มีผ้าห่ม มีขนม มีน้ำให้เรียบร้อย แถมเบาะเนี่ยก็ปรับได้ค่อนข้างเยอะด้วย หลังจากที่รถออกมาได้สักพักนะคะ คุณลุงของเราก็สร้างวีรกรรมอีกแล้วนะคะ โดยการโทรไปด่ากับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ โดยถามเขาว่าทำไมด่านเนี่ยเจอตลอดเลย สรุปว่าด่านนั้นเป็นด่านถาวรนะคะ ก็เลยโดนเขาย้อนด่ากลับมาหนึ่งกลุ่มนะคะ และการคุยโทรศัพท์ของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะเขาจะเปิดลำโพงคุยนะคะ ทำให้ได้ยินกันไปทั้งรถเลย
ซื้อมามั่ง
ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ วีรกรรมตอนเที่ยงคืนหลังจากที่ทุกคนเริ่มหลับกันหมดแล้วนะคะ คือคุณลุงเขาคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ว่ามีปืนอยู่ในกระเป๋า แล้วก็จะยิงทิ้งแม่งให้หมด ฉันละกลัวมาก
เหี้ยนี่ยิงทิ้งมัน ตอนนี้ในเป๋ากูมี11อยู่
ตอนนี้ถึงขนส่งคุระบุรีแล้วนะคะ ลงมาก็ได้เรื่องเลยนะคะ ก็คือเขาหยิบกระเป๋าผิดใบลงมาให้ กระเป๋าใบนี้ไม่ใช่ของเรา ดีนะรถยังไม่ไป เดินทางต่อไปยังท่าเรือนะคะ เปิดเลิกด้วยฝนตกหนักเลยนะคะ อยู่ๆฝนก็เทลงมาจนหลบแทบไม่ทัน ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศของทัวร์นะคะ เดี๋ยวเรานอนกันตรงนี้ก่อนนะคะ ตอนนี้6 โมงเช้านะคะ เดี๋ยวเราไปท่าเรือตอน9 โมง
พอ9โมงนะคะ เราก็เดินทางต่อไปยังท่าเรือนะคะ ท่าเรือก็จะอยู่ห่างจากออฟฟิศนิดนึงนะคะ
หลังจากบีฟเสร็จเรากำลังลงเรือนะคะตอนนี้
หลังจากขึ้นเรือมานะคะ กัปตันก็บอกเลยว่าคลื่นลมแรงมาก เรือก็กำลังออกแล้วนะคะ เพื่อนเราก็ง่วงนอนมาก พร้อมนอนสุดๆ ส่วนเราเนี่ยก็ยังตื่นเต้นกับการเดินทางนะคะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ อันนี้ชอบเรือเขานะคะ เพราะว่ามันโล่งดี ปกติเรือเนี่ยก็จะมีที่นั่งตรงกลาง มันก็จะอึดอัดนิดนึง ออกทะเลไปได้แป๊บหนึ่งคลื่นลมแรงมากเลยนะคะ เรือกระแทกคลื่นเป็นระยะระยะ สภาพเรือตอนนี้นะคะ เหมือนกับนั่งรถไฟเหาะเลย และประเด็นที่เลวร้ายกว่านั้นคือเราไม่ได้กินยากันเมาเรือนะคะ ซึ่งทางเรือเขาก็เตรียม happy bag หรือว่าถุงให้อ้วกไว้เรียบร้อย ทุกคนดูสภาพคลื่นแล้วก็ฝนตัวเปียกกันหมดแล้ว สภาพอย่างนี้ไม่อ้วกไหวเหรอ ในที่สุดก็ถึงฝั่งสักทีนะคะ สภาพฉันก็คือเหมือนคนเบื่อโลกมากเลยนะคะ ตอนแรกกั้นจะได้เกือบจะถึงเกาะแหละ แต่ว่ามีกลิ่นอ้วกของคนในเรือเยอะมากนะคะ ฉันก็เลยพรวดออกมาเลยจ้า ต้องขอบคุณกล้วยและพี่ปูนะคะ ที่ช่วยดูแล ไม่ไหว หลังจากถึงหมู่เกาะสุรินทร์นะคะ เราก็ต้องนั่งเรือเล็กต่อไปยังหาดไม้งามนะคะ ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มอยู่ทางนี้ ถึงแล้วนะคะ นู่นมีพี่นุ่นกับพี่เอสแห่งซีสเตย์มารอต้อนรับเราอยู่นะคะ นี่นะคะ เราจะนอนเป็นเต็นท์แอร์หลังนี้นะคะ แล้วก็หน้าเต็นท์ก็เป็นทะเลเลย สวยมากๆ
ทุกคนตอนนี้เราได้เข้าบ้านเต็นท์ของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างใน ดูแบบซูมเอาเต็มๆนะคะ ที่นี่ก็จะมีแอร์นะคะ เตียงนอนแล้วก็ที่วางเสื้อผ้าต่างๆนะคะ จะมีกลิ่นอับนิดนึงนะคะ เนื่องจากทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จะตัวเปียกๆหน่อย แต่ก็โอเค ก็ดูค่อนข้างสบายนะคะ หลังจากที่เราฝ่าฟันกันมาทั้งคืน นี่เราก็เดินออกไปก็จะเป็นทะเลเลยนะคะ วันนี้คลื่นค่อนข้างแรง
ห้องน้ำที่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่แย่สะอาดสะอ้านนะคะ แต่ว่าข้อเสียคือไม่มีน้ำอุ่นนะคะ แต่ห้องน้ำเนี่ยก็ดีกว่าที่เสิร์ชเจอในเน็ตนะคะ ที่เจอในเน็ตยังเป็นสายยางอยู่เลย แล้วก็จะมีโซนอาบน้ำ outdoor ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากอาบไปชมนกชมไม้ชมลิงไปนะคะ
นี่นะคะพี่ปู พี่ปูเดี๋ยวจะไปอยู่อเมริกาแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนเราตอนนี้ป่วยนะคะ <laughs> กำลังนอนพักอยู่ที่เต็นท์เราก็จะออกไปดำน้ำกับพี่ปูก่อน โชคดีนะที่มีพี่ปูไม่งั้นไม่มีเพื่อนเลย
เหงาใช่ไหม
ใช่ มาคนเดียวอ่ะแกร่งมาก
ไปขึ้นเรือกันนะคะ เรือของเราก็จะมีคำว่า Sea Stay อยู่หน้าเรือนะคะ ออกทะเลแล้วนะคะ หลังจากฝนตกหนักไปนะคะ อากาศก็เริ่มจะดี เริ่มมีแดดออกบ้างนะคะ และเราก็สดใสขึ้นนะคะ เพราะเรากินยาแก้เมาเรือเรียบร้อยแล้ว และจุดดำน้ำจุดแรกในวันนี้ของเราก็คืออ่าวสับปะรดนะคะ กระโดดลงน้ำแล้วก็มุดน้ำกันไปเลยจ้า อันที่จริงวันนี้คลื่นลมแรงนะคะ แต่จุดนี้จะเป็นจุดดำน้ำที่คลื่นลมไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่ามันมีเกาะบังอยู่ มาดำน้ำกันเป็นทีมบ้างนะคะ หลังจากที่ดำลงไปได้สักระยะหนึ่งทุกคนก็จะเริ่มแตกกระจายกันไปคนละทิศละทางนะคะ จบการดำน้ำวันแรกนะคะ ดำขึ้นดำลงจนพี่เอสบอกว่าขยันดำมาก
ทุกคนเราต้องเดินขึ้นฝั่งนะคะเพราะน้ำลงแล้วเรือเข้าไม่ได้ และตอนนี้ฝนก็ตก รีบเดินดีกว่า เพราะว่าฝนที่นี่แบบ เวลาตกก็พรืชลงมาเลยอะ
ไปอาบน้ำกันค่ะ
ได้พักสักที แต่วันนี้จะนอนไวๆแล้วเก็บแรงไว้ดำพรุ่งนี้เยอะๆ
ถึงเวลาอาหารมื้อเย็นนะคะ กับข้าวหลากหลายมากๆ หลังทานข้าวเสร็จก็จะเป็นช่วงเวลาของการชมคลิปนะคะ พี่ๆเขาก็จะ feedback การดำน้ำของเราด้วย
ตื่นเช้ามากิน breakfast
breakfast ของเราก็จะมีขนมปังปิ้งสไตล์โบราณด้วยนะคะ ทานมกับเนยอร่อยมาก เช้านี้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจนะคะ ฝนตกแต่เช้าเลย แต่พอฝนหยุดก็ได้เวลาออกไปดำน้ำวันที่2กันเลยค่ะ
ไปดำน้ำไดที่2กันนะคะ กันแดดโบกมันเข้าไป อันนี้ต้องใช้กันแดดที่มันไม่ทำลายปะการังนะคะ
จุดดำน้ำวันที่2ก็คือนีโมพาราไดซ์นะคะ ที่นี่เขาบอกว่าจะมีนีโมเยอะมาก อย่ารอช้านะคะ เราก็มุดน้ำกันไปเลยน้ำกับกล้วยนะคะ ไปเลยวัยรุ่นโกโกวาดำน้ำกับพี่ปูบ้างนะคะ แต่นี้กล้องพี่ปูจะขึ้นฝ้านิดนึง เพราะว่ามันเป็นไอความร้อนของกล้องนะคะ อันที่จริงน้ำก็ไม่ได้ขุ่นนะแล้วก็เราก็มาดำน้ำเป็นทีมเอเวนเจอร์นะคะ แต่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 จบการดำน้ำได้เช้านะคะ เดี๋ยวเราไปทานข้าวกันต่อนะคะ ดูสิทุกคนน้ำมันใสมาก เราก็แวะขึ้นเกาะมาทานข้าวนะคะ แต่ตรงนี้หาดชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
เงียบสงบดีมาก ทานข้าวเสร็จแล้วไปหมู่บ้านมอร์แกนกันต่อนะคะ
ถึงหมู่บ้านมอร์แกนแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะให้ขึ้นเกาะได้นะคะ แต่ว่าจะไม่ให้เข้าไปในหมู่บ้านเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ
มาถึงหมู่บ้านก็ใส่แมสด้วยนะคะ คนเยอะ แดดร้อนมากๆเลย ทะเลก็สวยสวย
นอกจากการทำประมงนะคะ เขาก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพนะคะ นั่นก็คือทำสร้อยข้อมือสร้อยคอของฝาก หรือว่าจะเป็นพวงกุญแจแล้วก็แกะสลักไม้นะคะ
กำไรข้อมือน่ารักมาก ใครมาอย่าลืมมาแวะช้อปปิ้งที่นี่นะ เอาเงินสดมาด้วยนะคะ
ที่นี่เขาก็จะมีโรงเรียนแล้วก็มีอนามัยอยู่บนเกาะด้วยนะคะ หลังจากออกจากหมู่บ้านมอแกนนะคะ เราก็ไปดำน้ำกันอีกจุดหนึ่งนะคะ ดูสิปลาเยอะมากเลยจุดนี้
สวัสดีตอนเช้า <laughs> เสียงแหบสวัสดีตอนเช้าวันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปดำน้ำรอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็เก็บข้าวเก็บของ เดี๋ยวจะกลับขึ้น ไปยัง จังหวัดพังงานะคะ กับท่าเรือคุระบุรีเหมือนเดิม จะไปกินข้าวเช้า แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะรีบออก วันนี้อากาศดีมาก แดดออกนะคะ ไม่มีฝนเหมือนเมื่อวาน หวังว่ากลับเรือครั้งนี้จะไม่มาอ้วกแตกอ้วกแตนแล้วนะ ไปดำน้ำได้สุดท้ายกันค่ะ
แป๊บเดียวกลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้ว <laughs> ยังไปดำน้ำก่อน
ยังนำนะอีกได้หนึ่ง
นี่ กำไลหินนะคะ จัดเต็ม โฆษณากำไลหินให้กะปิก่อน น่าคล้ายมาก กำไลหินซื้อจากร้านของกะปินะคะ กะปิฝากร้านเร็ว ฝากร้าน ฝากร้าน จากหมู่บ้านมอร์แกน
ได้เลยครับเดี๋ยวปักให้
ไม่ใช่
ตอนนี้กลับแล้ว
ขึ้นเรือกันค่ะไดสุดท้ายแล้ววันนี้
จุดดำน้ำสุดท้ายก็คืออ่าวสุเทพนะคะ เขาบอกที่นี่ปะการังเขากวางเยอะแล้วก็สวยมากๆ แต่ที่เราไม่คาดคิดว่าจะเจอนั่นก็คือ เต่านั่นเองทุกคน ปกติเต่าที่นี่จะเป็น rare item นะคะ เพราะว่าชาวมอร์แกนที่นี่เขาทานเต่ากัน เราก็เลยโชคดีมากๆที่เจอเต่า และเป็นเต่าตัวเดียวที่เราเจอนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็จะฮอตมากโดนลุมล้อมถ่ายรูป แต่เราก็จะไม่ได้เป็นแบบสัมผัสอะไรใกล้ชิดกับเต่ามากนะคะ
จบได้สี่แล้วนะคะ เหนื่อยไหมพี่ยุ้ย ใช่ค่ะ เหนื่อยไหมเหนื่อยมาก ตามล่าหาเต่ากันนะคะ เมื่อกี้เต่าโดนลุมล้อม ใช่เต่าแกงเรา ไม่อยู่ตัวเดียว เจออยู่ตัวเดียวก็โดนลุม แต่ว่าที่เกาะสุรินทร์จะหาเต่ายากนิดนึง เพราะแถวนี้เขาจะกินเต่ากลับมาแล้วนะคะดำน้ำรอบสุดท้ายจบแล้ว เดี๋ยวเราแพ็คกระเป๋าอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวกลับกันแล้ว ไม่อยากกลับเลยอ่ะ ข้าวเรานะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วต้องกลับแล้ว ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ปิด vlog ตรงนี้นะคะ กลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บาย บาย
โอเค
สำหรับการออกเดินทางในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ได้รู้ว่าท้องทะเลไทยเนี่ยยังอุดมสมบูรณ์อยู่มากๆเลย แต่ว่าตอนที่ลงน้ำทะเลเนี่ยก็เห็นขยะอยู่บ้างนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มาเที่ยวเนี่ยก็อยากให้เที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะ ทิ้งแล้วก็แยกขยะให้เป็นที่เป็นทาง และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้ใช้กันแดดที่ไม่มีส่วนผสมที่ทำลายปะการังเหล่านี้นะคะ เพราะปะการังพวกนี้เนี่ยถูกฟอกขาวด้วยอุณหภูมิโลกที่สูงขึ้นแล้ว อย่าให้มันโดนทำลายเพิ่มเติมด้วยมือเราเลย และนี่ก็คือน้องๆนีโม่นะคะ เห็นไหมว่ากอใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวจะว่ามานีโม่พาราไดซ์เราไม่เจอนีโม่ อุ้ย น่ารักอ่ะ